สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ช่วงแบริ่งเคหะ ก็จะไปลงที่สถานีปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะพามาดูนะครับ ทางเดินลอยฟ้าหรือว่า skywalk เชื่อมหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ทางเดินลอยฟ้าที่สร้างใหม่นี้นะครับ ก็จะเชื่อมลานอเนกประสงค์ริมเขื่อน รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีปากน้ำ เข้าถนนประโคนชัย เข้าถนนศรีสมุทรนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับหอชมเมือง แล้วก็เชื่อมหน่วยราชการต่างๆ จนไปถึงสวนเด็กเล่น โครงการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้าจังหวัดสมุทรปราการ เชื่อมต่อสถานีปากน้ำ รถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งเคหะ ขณะนี้ได้มีความคืบหน้าไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้อนุมัติงบประมาณจำนวน สี่ร้อยแปดสิบห้าล้านเจ็ดแสนบาท โดยได้ทำพิธีบวงสรวงขออนุญาตแม่พระธรณี แล้วก็มีการต่อเสาเข็มนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม หนึ่งพันเก้าสิบห้า วันตรงจุดนี้ก็มีการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้า บริเวณแถวสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีปากน้ำนะครับ แล้วก็ไปจนถึงลานอเนกประสงค์ตรงแถวริมเขื่อน ตอนนี้ก็มีการติดตั้งโครงสร้าง แล้วก็มีติดตั้งในส่วนของโครงหลังคา ก็มีการก่อสร้างนะครับ จุดใหญ่ๆ สองจุดด้วยกัน ก็คือตรงรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีปากน้ำผ่านซอยสุทธิพิรมไปที่แถวลานกิจกรรมหน้าริมเขื่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงซอยศรีสมุทรหนึ่ง ก็เข้าไปเชื่อมกับหอชมเมือง ทางเดินจะมีความกว้างนะครับ มากที่สุดก็ เจ็ดจุดสองศูนย์ เมตร แคบที่สุดก็อยู่ที่ สามจุดศูนย์ เมตร สำหรับตัว skywalk ก็จะประกอบสิ่งอำนวยความสะดวกดังนี้นะครับ ก็จะมีลิฟต์โดยสาร มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ แล้วก็ยังมีบันไดเลื่อนขึ้นลงเพื่อความสะดวกสบายสำหรับเด็กสตรีและก็ผู้สูงอายุ โครงการทางเดินลอยฟ้าแห่งนี้หลังจากก่อสร้างเสร็จแล้ว ก็จะเป็นทางเดินลอยฟ้าเชื่อมต่อเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน เข้าสู่อุทยานการเรียนรู้และก็หอชมเมืองสมุทรปราการศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการที่ทำการเทศบาลนครสมุทรปราการสรรพากรพื้นที่เขตสมุทรปราการ สถานีตำรวจไปรษณีย์สนามเด็กเล่น แล้วก็มีจุดอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมนะครับการท่องเที่ยวภายในจังหวัดสมุทรปราการอีกด้วย ตอนนี้ผมมาถ่ายบริเวณด้านหน้าก็เป็นถนนประโคนชัย ตรงนี้ด้านซ้ายก็ไปเชื่อมกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีปากน้ำ บนถนนประโคนชัยนะครับ ก็ยาวมาถึงตรงแถวสนามเด็กเล่นเลย ใกล้ๆกับศาลจังหวัดสมุทรปราการ ตรงข้ามกับศาลจังหวัดสมุทรปราการก็เป็นสถานีตำรวจภูธรสมุทรปราการ เดี๋ยวผมมาถ่ายอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทางเดินลอยฟ้าก็จะไปเชื่อมต่อ กับหอชมเมือง ในซอยสินสมุทรหนึ่ง มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเลยนะ เนื่องจากว่าเสาตอม่อของทางเดินลอยฟ้าบริเวณซอยศรีสมุทรหนึ่งเนี่ย ก็ไปขวางทางเดิน มีเสียงติว่าไม่สวยงามไม่เหมาะสม สำหรับจุดนี้นะครับ ทางเดินลอยฟ้าก็มีการติดตั้งกันตก มุงหลังคาเรียบร้อย แล้วก็ด้านในก็มีการติดตั้งพัดลมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิฟต์โดยสารบันไดเลื่อน เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ให้เด็กสตรีแล้วก็ผู้สูงอายุ ก็นำมาฝากกันนะครับ โครงการก่อสร้างทางเดินลอยฟ้า หรือว่า skywalk จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้ก็ความคืบหน้าไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ